เรื่องผีผี เรื่องอสรพิษดำ ประพันธ์โดยภูตเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่2 ตอนนางผี ตลอดเวลาที่นั่งรถมาด้วยกัน สองหนุ่มสาวไม่เอ่ยสิ่งใดออกมานอกจากความเงียบ ความคิดของแต่ละคนต่างเห็นพ้องต้องกันในเรื่องการหายตัวไปอย่างลึกลับของภิกษุชรา อรัญธรรมไม่กล้าคิดถึงปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติ นอกจากแปลกใจว่าทำไมท่านถึงเดินเร็วนัก ราวกับว่าท่านหายตัวได้ กระทั่งรถจอดที่หน้าบ้านหลังใหญ่ก่อสร้างในรูปแบบที่ทันสมัย ตัวบ้านเป็นสีขาว น้ำพุขนาดใหญ่กำลังพวยพุ่งอยู่ด้านหน้า แล้วดารดาษด้วยไม้ดอกไม้ประดับที่จัดวางอย่างเป็นระเบียบ สองหนุ่มสาวเดินข้ามสะพานเล็กๆ เบื้องล่างเป็นบ่อปลาสวยงามที่กำลังว่ายวนเวียนไปมาอย่างมีความสุข สงสัยพ่อกับแม่ผมกำลัง enjoy อยู่กับการกินนะครับ ชายหนุ่มเอี้ยวซีกหน้าด้านซ้ายหันมาสนทนากับคนรัก ขณะที่ฝ่ายหญิงยังไม่ละทิ้งความสงสัยเกี่ยวกับภิกษุชราที่ให้ตะกรุดเขี้ยวพังพรแก่อรัญธรรม คุณรู้ได้ยังไงคะว่าลุงอรุณกับป้าพิมพ์กำลังกินอาหาร ทำไมจะไม่รู้กลิ่นปลาย่างหอมฉุยขนาดนี้ สงสัยฝีมือป้านิ่มแน่ๆเลย ป้านิ่มที่ชายหนุ่มเอ่ยถึง คือแม่ครัวเก่าแก่ ฝีมือดีของบ้านทิพรดา ซึ่งเธอพยักหน้ารับอย่างเหนื่อยๆ เวลานี้ต่อให้มีหนังตลกมาดูอยู่ตรงหน้า ก็คงเรียกเสียงหัวเราะได้ยาก คำทักท้วงของพระรูปนั้นก่อกวนจิตใจของเธอให้กังวลอยู่ตลอดเวลา เรื่องอาหารต้องยกให้ป้านิ่มค่ะ พวกเราก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปกินอาหารนอกบ้าน เว้นแต่ว่าไปกับลูกค้า ครับ กินที่บ้านก็เหมือนกินที่ภัตตาคาร รสชาติไม่ต่างจากกันเลย อยากกินอะไรก็บอกให้ป้านิ่มจัดให้ รวดเร็วทันใจครับ อรัญธรรมกลั้วเสียงหัวเราะลงคอด้วยเสียงเอิกอากอย่างชอบใจ หากว่าสังเกตหน้าคนรักก็จะเห็นว่ามีความหม่นหมองอย่างเห็นได้ชัดทว่าเวลานี้เขาไม่สนใจอะไรอีกแล้ว เพราะท้องที่กำลังประท้วงส่งเสียงดังโครกครากจนต้องเผ่นเข้าไปในห้องรับประทานอาหาร เมื่อเยี่ยมหน้าเข้าไปก็เห็นพ่อแม่ของตัวเองและพ่อแม่ของคนรักนั่งอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน สวัสดีครับน้าธินกร น้าวันธนา ชายหนุ่มยกมือไหว้พ่อแม่ของคนรักพร้อมกับคำทักทายด้วยเสียงดังฟังชัดเช่นเดียวกับทิพรดายกมือทำความเคารพพ่อแม่ของคนรักแล้วเลื่อนเก้าอี้ไปนั่งข้างๆกับวันธนาผู้เป็นมารดาสวัสดีอรัญมานั่งใกล้กับน้าดีกว่านะทินกรตบฝ่ามือลงกับเก้าอี้ตัวข้างๆที่ยังคงว่างเปล่าปราศจากผู้จับจองอรัญธรรมจึงเกรเข้าไปแล้วทรุดนั่งจากนั้นก็ยิ้มกว้างทำตาโตชอบใจเมื่อเห็นอาหารที่วางเรียงรายอยู่เบื้องหน้าขอบคุณครับนะทินกรโอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยสวยแล้วก็หอมด้วยครับอรัญธรรมก้มหน้าลงมาทำจมูกฟุดฟิตวันธนาหัวเราะชอบใจต่อท่าทางว่าที่ลูกเขยแล้วตักยำผักบุ้งทรงเครื่องใส่จานให้อย่างเอาใจต้องยกความดีให้ป้านิ่มเขารายนี้ฝีมือเด็ดนักทานยำผักบุ้งทรงเครื่องนะกรอบอร่อยเชียวละยายทิพย์เองก็กำลังหัดทำอยู่นะจริงหรือทิพย์ชายหนุ่มหันไปมองคนรักด้วยสายตามีความหมายซึ่งเธอได้แต่ปิดปากเงียบพิมวิภาได้ทีหัวเราะเบาๆแล้วเอ่ยขึ้นด้วยเสียงทีเล่นทีจริงสงสัยจะเตรียมตัวเป็นแม่บ้านแล้วมั้งทุกคนมองทิพรดาเป็นตาเดียวกันหญิงสาวเกิดอาการเขินอายจนหน้าแดงมือไม้รู้สึกว่าเกะกะเก้งก้างไปหมดทำไมจะไม่รู้ว่าพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายอยากให้เธอกับอรัญธรรมแต่งงานกันเร็วๆในความรู้สึกส่วนตัวแล้วเธอต้องการอยู่กับคนรักตลอดเวลาถ้าไม่ติดเรื่องงานที่มีข้างค้างและรอสะสางให้บรรเทาเบาบางลงไปยังหรอกค่ะป้าพิมพ์ขาหญิงสาวรีบปฏิเสธทันควันผู้ใหญ่ทั้งสองเกิดอาการใจแป้วไปตามๆกันเพราะรุนให้ลูกๆได้แต่งงานกันทุกปีแต่ก็ยังไม่มีวี่แววสมความปรารถนาสักครั้งทำไมล่ะจ้าลุงทิพย์ลูกชายลุงไม่ดีตรงไหนหรืออรุณอดรนทนไม่ไหวเป็นฝ่ายถามขึ้นบ้างเมื่อรู้ว่าฝ่ายหญิงยังไม่ยินยอมให้จัดขบวนขันหมากไปสู่ขอในเวลานี้ทิพรดาอยู่ในสภาวะอึดอัดที่สุดทุกสายตาพุ่งมาที่เธอเพราะต้องการคำตอบที่ชัดเจนแต่ยังไม่ทันที่จะตอบทินกรโพล่งขึ้นด้วยเสียงดังฟังชัดตามสไตล์คนที่เปิดเผยถ้ายังไม่พร้อมที่จะแต่งมั่นเอาไว้ก็ได้นี่นาพ่อคะทิพย์ยังไม่พร้อมค่ะงานยังสะสางไม่เสร็จเลยหญิงสาวท้วงบิดาด้วยท่าทางอายๆพิมวิภาก็ยังคงจับตามองว่าที่ลูกสะใภ้ด้วยความรู้สึกเอ็นดูซึ่งเวลานี้ต้องการเวลาที่แน่ชัดเพื่อจะได้จัดเตรียมงานให้ถูกต้องเพราะรู้ว่างานมั่นและงานแต่งมีเรื่องที่มากมายต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนที่จะถึงวันที่แท้จริง เมื่อไหร่ละจ๊ะกำหนดเวลาให้ป้าได้ไหมลูก เมื่อถูกเร่งรัดจวนเจียนตัวขนาดนี้ ทิพรดาอึ้งไปชั่วครู่ นึกถึงงานที่บริษัทซึ่งนั่งแท่นเป็นผู้บริหาร เพราะแทนบิดาที่เกษียณตัวเองออกมาอยู่ที่บ้าน แล้วพ่อก็ทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวมารดา ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มักจะเห็นท่านทั้งสองเกาะติดกันเหมือนกับปาท่องโก๋ นั่นสิทิพย์ต้องกำหนดวันให้แน่นอนนะ แม่พ่อลุงและป้าจะได้ปรึกษางานกัน เมื่อถึงวันจริงจะได้ไม่ขลุกขลักไงจ๊ะ แม่คะ ถ้าทิพย์กำหนดวันมั่นแล้วอลันล่ะคะ ไม่ถามความคิดเห็นเหรอคะ ว่ายินดีที่จะมั่นกับทิพย์หรือเปล่า น้ำเสียงหญิงสาวเหมือนน้อยใจนิดๆ อลันทำหัวเราะชอบใจ ส่งสายตาหวานฉ่ำไปให้คนรักด้วยความจริงใจ สำหรับผู้หญิงคนนี้เขายอมทุกอย่างเพื่อให้เธอได้รับความสุขที่สุด ขอแค่เพียงอย่างเดียว อย่าเข้ามาก้าวก่ายในเรื่องงานก็แล้วกัน ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะจ๊ะ ผมน่ะยินดีมั่น หรือว่าแต่งงานกับทิพย์ตลอดเวลาเลยนะ ขอแค่ทิพย์เป็นผู้กำหนดวันมาเถอะครับ จริงหรือคะ งั้นก็ขอเวลาอีก3 เดือนค่ะ ให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางกว่านี้ก่อนนะคะ ถ้าแม่ว่างก็ช่วยดูรูปแบบงานเอาไว้เลยก็ได้ค่ะ ทันทีที่หญิงสาวกำหนดวันมั่น ทุกคนต่างร้องชัยโยด้วยความดีใจ แก้วที่บรรจุน้ำต่างยกชูขึ้น พร้อมกับทิพรดารู้สึกเขินไม่น้อย แต่แล้วความรู้สึกสดชื่นห่างหายไป เมื่อเหลือบเห็นตะกรุดเขี้ยวพังพรที่คล้องอยู่ในคอคนรัก คำเตือนของพระรูปนั้นยังคงก้องกังวานอยู่ในโสตประสาท ช่างบั่นทอนความรู้สึกของเธอเหลือเกิน หลังจากรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว ผู้ใหญ่ยังคงนั่งคุยกัน อลันธรรมจูงมือคนรักเดินเคียงคู่กันในสวนหลังบ้าน กลิ่นหอมของดอกไม้กลางคืนโชยฟุ้งขึ้นมา เขาอดที่จะสูดเข้าจมูกแรงๆไม่ได้ ทิพรดายิ้มอย่างขำๆต่อท่าทางเหมือนเด็กตัวเล็กๆของเขา หัวเราะอะไรครับ ขำคุณนั่นแหละค่ะ แม้ไม่เคยได้กลิ่นดอกปีบหรือคะ เคย แต่ไม่หอมเท่าวันนี้ แต่ผมอยากรู้เหมือนกันว่า ระหว่างดอกปีบกับแก้มของทิพย์อย่างไหนจะหอมกว่ากัน ชักอยากพิสูจน์แล้วสิ อลันธรรมทำท่าจะคว้าร่างงามเข้าหาตัว แต่ทิพรดาไวกว่าจึงเอียงตัวหลบจึงรอดพ้นไปได้ อลันธรรมไม่รอช้ากระโจนเข้าหาโดยเร็ว และคว้าแขนเรียวสลาวเอาไว้กับตัวเอง ยังไม่ทันที่เขาจะทำตามใจปรารถนา เสียงเรียกก็ดังมาจากหน้าบ้าน อรัน อรัน กลับบ้านได้แล้วลูก หนุ่มสาวทั้งสองผละออกจากกันโดยอัตโนมัติ แต่สายตาเขายังคงจ้องมองมาที่ใบหน้านวลสวยนั้นที่เต็มไปด้วยความรัก ทิพย์ลดาสบตาทีไรรู้สึกหวั่นไหวแล้วร้อนวูบวาบไปทั้งตัว ด้วยเหตุนี้เธอจึงไม่กล้าอยู่สองต่อสองกับเขา กลัวว่าใจอ่อนเคลิ้มไปกับความหวานที่เขามอบให้ ครับพ่อ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ ทิพย์จ้ะไม่ต้องไปส่งผมหรอกนะ ผมกลับก่อนนะ แล้วเจอกันจ้ะ ร่างใหญ่ฉวยโอกาส ยกมือนุ่มสวย ขึ้นจูบอย่างรวดเร็ว ทิพย์ลดาตื่นตะลึง ยืนนิ่งอยู่กับที่ อนูความร้อนแทรกซึมเข้ามาแล้วเปลี่ยนเป็นอบอุ่น แม้ไม่ได้อยู่ในอ้อมกอด แต่เธอมีความรู้สึกสดชื่น และมีความสุขอย่างประหลาด อรัญธรรมอาบน้ำแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้าที่ใส่สบาย ก่อนนอนทุกครั้ง เขาจะต้องสวดมนต์ไหว้พระ และนั่งสมาธิ คืนนี้เช่นกัน หลังจากกิจวัตรประจำวัน เสร็จสิ้นลงแล้ว เขาไม่ลืมที่จะปฏิบัติตน เป็นพุทธมามกะที่ดี ครึ่งชั่วโมงที่นั่งสมาธิเมื่อจิตสงบเยือกเย็นจึงทิ้งร่างลงนอนด้วยความอิ่มเอมใจ ในห้วงนิทราอันมืดมิดสรรพสิ่งรอบตัวเงียบงัน ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นยะเยือกจนร่างไหวสั่น อรัญธรรมกำลังเดินไปในป่าแห่งหนึ่ง แสงแดดอ่อนยามพลบค่ำคละคลุ้งไปด้วยปุยนุ่นแก่ที่หลุดออกจากฝัก แล้วปลิวเกลื่อนกระจายลอยไปตามห้วงอากาศ เสียงหวีดหวิวจากสายลมหนาว แทบจะกรีดเนื้อให้ปริหลุดลอกแล้วแตกออกจากกัน ชายหนุ่มคู้ตัวลงเล็กน้อย สองฝ่ามือกอดรัดที่ต้นแขนเอาไว้ ให้ความอบอุ่นแก่เรือนร่างที่สวมใส่เสื้อคอกลม สีน้ำตาล ผ้าบางจนเจียนจะขาด กางเกงขายาว ชายขาดหลุดลุ่ย และสีดำเก่าซีด บางส่วนมีรอยปะชุน ซึ่งบ่งบอกถึงฐานะของผู้สวมใส่ว่ายากจนข้นแค้น จนแทบไม่มีผ้าผ่อนห่อกาย อรัญธรรมไม่เข้าใจตัวเองเลยว่าทำไมถึงตกอยู่ในสภาพอันน่าเวทนา และไม่รู้ว่ากำลังเดินไปที่ไหน ทั้งที่ร่างกายสั่นสะท้านเพราะพิษไข้ หนาว ทำไมถึงหนาวอย่างนี้นะ ชายหนุ่มรู้สึกหนาวจนทนไม่ไหว ฟันทั้งสองข้างกระทบกันจนเกิดเสียงดังกึกกึก ขาทั้งสองข้างแทบไม่มีแรงทรงกาย แต่ละย่างก้าวส่วนเซจนแทบเกือบล้ม สายตาพร่ามัว เพ่งมองไปข้างหน้าด้วยความหวังว่าจะเจออะไรบางอย่างที่พอจะช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ทำ ทำ ทิศธรรม เสียงเรียกชื่อของเขาเบาหวิว คล้ายดังลอยมาจากที่ไกลแสนไกล แล้วใกล้เข้ามา พลังเสียงแผดลั่นจนแสบแก้วหูแล้วแตกกระจาย สองมือของชายคนยากยกขึ้นปิดใบหูทั้งสองข้างเอาไว้ ใคร ใครเรียกเรา ทำไมเสียงถึงดังขนาดนั้น ชายหนุ่มทรุดร่าง ร่วงลงไปนอนกองที่พื้น แล้วเคลื่อนไหวตัวไปมาในลักษณะชักดิ้นชักงอ นิ้วเท้าเกร็งหยิก แล้วจิกเล็บลงไปกับพื้นดินที่แห้งแข็งกระด้าง ราวกับหินผา เวลานี้เขากำลังทรมานกับความหนาวเย็นและเสียงดังที่ปะทุชอนชัยเข้าไปถึงโสตประสาทจนถึงสมองด้านใน โอ้ยแย่แล้ว ช่วยเราด้วย อย่า อย่าทรมานผมเลยครับ อรัญธรรมเกลือกกลิ้งร่างลงกับพื้นไปมา ดวงตาทั้งสองข้างเหลือกถลนจนแทบทะลักออกมา เสียงเรียกชื่อยังคง ดังก้องกังวานแล้วทะลุทะลวงผ่านเข้าไปในหูจนแทบขาดใจตาย ขณะกำลังรู้สึกย่ำแย่อยู่นั้น พลันความอบอุ่นบางอย่างแผ่กระจายเข้ามาครอบคลุมร่างจนรู้สึกดีขึ้น เสียงที่ก่อกวนระบบการได้ยินแผ่วเบาลงไปแล้วเงียบสนิท อรัญธรรมลุกขึ้นแล้วยืนจังก้า จากนั้นกำสองมือเข้าหากัน เขาพยายามสูดลมหายใจลึกๆ ความทรมานเมื่อครู่ได้จางหายไปแล้ว ทำไมเราถึงรู้สึกดีอย่างนี้นะ ที่นี่มันที่ไหนกัน หอมเหลือเกิน ความหอมจากดอกไม้ตามธรรมชาติได้โชยฟุ้งเข้ามาล้อมรอบตัว แต่ละย่างก้าวที่เดิน มีดอกไม้สีสวยผุดขึ้นมาจากพื้นดิน แล้วเบ่งบานชูดอกสลอน ใกล้ๆกันกระต่ายน้อยสีขาวกระโดดไปมาจากดอกนู้นแล้วกระโจนไปดอกนี้ แต่แล้วร่างสูงต้องชะงักเมื่อเห็นร่างขาวของสัตว์หูยาวขนปุกปุยถูกดึงหายไปในแนวพงไม้ เสียงร้องด้วยความตกใจดังขึ้น แล้วก็เงียบหายไป อรัญธรรมเขม้นมองด้วยความแปลกใจ สองเท้าก้าวไปข้างหน้า เขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกระต่ายน้อยแสนน่ารักตัวนั้น เสียงอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวไปมา ร่างสูงในชุดรุ่งริ่งชะงักเท้าอยู่กับที่ หันหน้าเหลียวมองไปรอบๆตัว จึงพบกับความเงียบสงบสรรพสิ่งณที่นี่ คล้ายดั่งไร้ชีวิต ทิศธรรม ทิศธรรม ฉันอยู่นี่ เสียงเย็นเจือหวานจากใครบางคนดังขึ้น อรัญธรรมสายตาค้นหาไปตามสุมพุ่มพุ่มไม้ แต่ไร้วี่แวว รู้แต่ว่าเวลานี้มีเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น ใคร ใครกันเรียกผม ชายหนุ่มตะโกนถามออกไป เสียงก้องสะท้อนกลับไปมา จนรู้สึกเวียนศีรษะ หน้ามืดไปชั่วขณะ เมื่อตั้งหลักได้ ได้ยืนยืดร่างให้เต็มความสูง แล้วกวาดดวงตามองไปรอบๆตัวอีกครั้ง ก็ได้ยินเสียงขู่ดังฟ่อๆจนต้องผงะถอยออกมาจากที่เดิม เสียงเหมือนงูเลย ทำไมไม่เห็นตัวมันนะ ความกลัวว่าจะมีอสรพิษร้ายเข้ามาทำร้ายร่างกาย อรัญธรรมคว้าไม้ขนาดเท่าท่อนแขนของตัวเองขึ้นมาถือเอาไว้ หากว่าเจอเจ้าสัตว์เลื้อยคลาน ลิ้นสองแฉกโผล่เข้ามาหา คงต้องหวดให้เต็มแรง ให้ชีวิตมันดับสิ้น สองเท้าที่เปล่าเปลือยไร้รองเท้าสวมใส่ เหยียบย่ำลงไปบนพื้นหญ้าเขียวนุ่ม แต่ละย่างก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เอ๊ะ ใครกัน สายตาคมสะดุดอยู่กับร่างหนึ่งที่ยืนหันหลังให้ ผมที่ยาวตกลงเลยเอว ส่วนปลายนั้นคุมสะโพกกลมกลึงที่ซ่อนอยู่ใต้ ผ้าถุงลายตีนเชิง พื้นสีเขียวอ่อน เสื้อแขนกระบอกสีดำ เผยเห็นมือทั้งสองข้าง ขาวจนซีด เหมือนว่าไร้เลือดฝาดไปหล่อเลี้ยง อรัญธรรมจึงเดินเข้าไปหาอย่างช้าๆ ด้วยความรู้สึกแปลกใจ เมื่อเข้ามาใกล้ๆ เขาได้กลิ่นเหม็นเน่าสาบสาง โชยฟุ้งออกมา จนต้องยกมืออุดจมูกตัวเองเอาไว้ เหม็น ทำไมถึงเหม็นอย่างนี้นะ หรือว่ามีอะไรตายแถวนี้ คุณครับ จะไปไหนครับ ทำไมถึงมายืนตรงนี้ครับ อรัญธรรมส่งเสียงถามหญิงสาวที่ยังคงยืนนิ่งเหมือนหุ่น แล้วไม่ยอมขยับร่างกายส่วนไหน ให้รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ ชายหนุ่มรู้สึกอึดอัดไม่น้อย ซึ่งก็ยืนห่างกันแค่เพียงศอกเดียวเท่านั้น แต่เธอยังคงอยู่ในสภาพเดิม ชายหนุ่มยากไร้กำลังจะเอื้อมมือเข้าไปจับ ฉับพลันนั้นเอง เสียงหมาได้พร้อมใจกันหอนขึ้นมา อรัญธรรมทิ้งมือทั้งสองข้างลงขนานกับลำตัวเหมือนเดิม ใจเขาเต้นแรงราวกับว่าจะประทุออกมานอกอก เขารู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างไม่รู้สาเหตุ ผมบนศีรษะค่อยๆลุกตั้งชันขึ้นมา พอๆกับขนบนแขนลุกฮือขึ้นมาจนเห็นตุ่มผุดเป็นผดพราว ไอ้หมาลียาม ดันหอนอะไรตอนนี้นะ คุณครับ ได้ยินผมหรือเปล่าครับ หลังจากสบถเจ้าหมาปากเปราะที่ดันทะลึ่งหอนขึ้นมา อย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย อรัญธรรมส่งเสียงถามหญิงสาวคนเดิมอีกครั้ง ในขณะนั้นประสาททุกส่วนก็ได้ตื่นตัวและเตรียมพร้อมรับกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดอะไรขึ้นมา เสียงเหมือนบานประตูฝืดไร้น้ำมันไปหยอดลงบนบานพับได้ดังขึ้น อรัญธรรมมองหาต้นตอของเสียงแต่ไม่เห็นอะไร นอกจากส่วนหัวของหญิงเสื้อดำค่อยๆหันมาหา แต่ว่าร่างของเธอยังคงยืนหันหลังเช่นเดิม ชายหนุ่มจ้องมองจนตาลุกโพลงด้วยความกลัว เมื่อรู้ว่ากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เฮ้ย อะไรน่ะ เธอเป็นผีแน่ๆ เวลานี้เขาหวาดกลัวจนสติแตกจึงตะโกนถามเสียงดัง พร้อมกับหลับตาโดยเร็ว เสียงหัวเราะชอบใจดังกังวาน อรัญธรรมค่อยๆลืมตาขึ้นมา ทั้งที่กลัวว่าจะเห็นภาพที่ไม่เหมาะสม แต่แล้วอาการกลัวได้คลายลง เมื่อเห็นหญิงสาวสวย ใบหน้ารูปไข่ ผิวขาวจัด คล้ายกับพอกด้วยดินสอพอง ยืนอยู่ตรงหน้า ผมยาวดำของเธอปลิวไสวตามแรงลม เมื่อครู่เขาเห็นส่วนของศีรษะกำลังหันมามอง โดยที่ตัวไม่ขยับ ต่างจากเวลานี้ สาวหน้าขาวอยู่ในสภาพเหมือนคนปกติ อรัญธรรมยกมือขึ้นขยี้ตาตัวเองไปมา หรือว่าเมื่อครู่ตาเราฝาดไปนะ เขารำพึงด้วยเสียงอู้อี้ในลำคอ หญิงสาวนางนั้นยังคงยิ้มส่งให้และรู้สึกคุ้นหน้าเหมือนกับว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่นึกไม่ออก เธอเป็นใครมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรครับ ชายหนุ่มถามซ้ำเหมือนเมื่อครู่อีกครั้ง หญิงผมยาวมองหน้าเขานิ่งๆ ชายหนุ่มไม่กล้าสบตาคมคู่นั้น เขารู้สึกเหมือนว่ามีพลังลึกลับบางอย่าง มองทีไรรู้สึกเหมือนโดนกับไฟช็อตจนสิ้นเรี่ยวแรง เขาต้องมองแต่ส่วนปากสีซีด แล้วก็เห็นร่องรอยปากตกสะเก็ดอย่างเห็นได้ชัด ฉันก็มารอทิศธรรมนั่นแหละ เสียงนั้นเย็นยะเยือกเหมือนคนไม่สบายขนาดหนัก หัวคิ้วเข้มขมวดเข้าหากัน ด้วยความสงสัย ใครคือทิศธรรม และอยู่ที่ไหน ใครชื่อทิศธรรม ผมรู้จักหรือเปล่าครับ เจ้านั่นแหละทิศธรรม อย่ามาทำเป็นแกล้งลืมเลยนะ ฉันมารอเจ้านานแล้วนะ ทิศธรรมมาหาฉันเถิดนะ ก้าวมาสิ มาใกล้ๆ นั่น อย่างนั้นแหละ ทิศธรรม <laughs>